สวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่กับช่องนะไฮครับ ตอนนี้นี่คือนูครับ ส่วนนี่คือนายครับ พอดี นายเขาฝากบอกว่าคลิปนี้ครับ คลิปนี้ครับ ก็คือทุกคนจะมีการพากย์เสียงด้วยครับ ใช่ไหมนาย
อ๋อใช่แล้วครับท่านผู้ชม
โอ้ครับ วันนี้นูเบื่อมากเลย นูก็เลยจะไปเดินเล่นนิดหน่อยครับ นี่ เดินเล่นนิดหน่อยครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ครับ ผมก็ได้เจอกับบ้านแม่มดคนหนึ่งครับ เห็นแม่มดเขาบอก ว่าให้กินยานี้ไปครับ ผมจะกินยานี้ไปครับ
เอะ เอะ เฮ้ย สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับช่องนายครับ ตอนนี้ผมก็กำลังดูช่องกาแล็กซี่อยู่ครับ ก็คือว่าหนูครับเขาไปเดินเล่นครับ เพราะฉะนั้นฮะ ผมอยากรู้จังเลยว่าหนูครับเขาไปไหน เอ๊ะ หรือว่าหนูเขาไปบ้านแม่มดนั่นครับ ผมรู้เลยไปนานขนาดนี้ครับ นี่ เพราะนะครับ เพราะว่าหนึ่งนาทีก่อนหน้านั้นนะครับสมิธขึ้นบอร์ดมาครับ เพราะฉะนั้น อ๋อ สวัสดีครับ คุณแม่มดฮะ สวัสดี ให้กินจานนี้ไปใช่ไหมครับ เอาได้เลยครับ เดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ คุณแม่มด เสร็จโจร เจอนี่หน่อย จะพี่ทำอะไรผมไม่ได้เพราะว่าผมใส่เกราะขอบเพชรนะครับ ฮู้ แล้วก็กินนม แค่นี้ก็หายแล้ว แล้วดูกันครับว่าแม่มดเขาเป็นไงบ้างครับ ไป คุณแม่มดบอกมาเลยนะว่าเพื่อนผมอยู่ไหนหนูแบบฮะ อ๋อ อยู่ในห้องนี้ใช่ไหม อ้าว หนูหมี แล้วก็มิกกี้ โอ้โห มากันครบเลยนะ ได้เวลา จัดการแม่มดแล้วแหละ เฮ้ย จ้าจ้าจ้า ทีนี้แม่มดก็จัดการค่ะ ห้องก็แพ้เราแล้วนะ สำหรับคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับผม สวัสดีครับ